นี่มันจะอยู่แบบนี้ สวยขนาดเลย ปักอยู่ตะเอยตะไกลเลยตะงานตะไกลเลย เอาโอเคมาเก็บ โอ้พุ่งน้ำแล้วอุ้ย
อ้ายนี่
นี่
ตัวใหญ่
เนื้อหวานหวานเลยจ้ะนี่
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันนี้ก็พาเด็กๆมาด้วย เด็กๆอยากมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มาอย่าง
มาหาหอยทะเล
สดชื่น
มาเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล
เด็กๆว่า ขอมาอีกวันหนึง
โอ้ บอกบจุใจเพิ่นว่าหิว่าจะมาหาเอง ก็เลยพาเด็กๆมาหาพร้อมครับ บรรยากาศยามเช้า วันนี้มามาถึงก็เช้าแล้วเนาะ
จ้า
เราบ่ได้มาหาปูเรามาสายๆหน่อยก็ได้
พาเด็กๆมาหาหอย
ครับผม
อืม
จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะ
จ้าแต่ตอนนี้มันยังบดแจ้งคักมันยัง
ยังบ่แจ้ง
สลัวเสลียแต่ว่าในกล้องค่ะแจ้งแจ้งเลยบอกเคน
พอดีฟ้าแดงๆ พอดีฟ้าแดงๆสวยๆครับ
แสงมันได้
พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นเลยมีแต่แสง
ยังไม่ขึ้น นี่บรรยากาศ
แสงแรกของวัน
บรรยากาศ
แสงแรกของวัน
ไม่รับวิตามิน
เราก็จะหาหอย หอยแครงหอยคาง เสียงเรือเสียงอย่างเนาะนกกระเต็มหนึ่งพี่น้องขาวๆพู โอเคไม่ได้หนังกระติกมาบอกยิงมือลาบนะ
เราให้ที่ท่านเพิ่น
<laughs> ไปเดี๋ยวเราให้ฟ้าแจ้งกว่านี้จักหน่อยเดี๋ยวก็พาพี่น้องหาหอยกันจ้า สว่างเต็มที่แล้วจ้าเราก็เดินหา
อืมเจอแล้ว ต้องสังเกตดีๆ เป็นยังบ่ทันอันนั้นเนี่ย เป็นอยู่แบบนี้กัน
เอาเปลือกหอยออกดู นี่จ้ะ
คือเป็นแบบนี้
นี่ นี่ หอยแรกของเรา
นั่นเอง
หอยคาง หรือหอยขนปลูกขี้ตมอยู่
ตมอยู่
ค่อยๆค่อยๆ แนมไป จ้ะ ท้องฟ้าสวยมากนะ เป็นสีชมพูเลย ฮะ เจออีกแล้วบ่ นั่นดี เด็กๆก็หาอยู่ทางพุ่นจ้ะ แข่งกันเด้อเด็กๆเด้อไปจะได้หลายกว่ากัน แม่แน่
นี่ นี่
ค่ะหาหอยมือนี่ ติดใจหอย
นี่นี่นี่ติ๊ก
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ไหน ให้พี่น้องเบิ่งน้ำ จ้ะเห็นชัดเลยนี่ มันจะปักอยู่แบบนี้เด้อจ้ะนี่ดิลักษณะของเพิ่น ปักอยู่ นี่เขาเรียกหอยหอย หอย คาง บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นว่าหอยขน หรือหอยแครงขนจ้ะ เด็กๆกะ <laughs> เหมือนได้มาหาอยู่หากินเลยก็เหมือนได้มาเที่ยวในตัวพี่น้อง สองเด้งได้กินของของสดๆด้วยแซ่บประหยัดเงินพร้อม อ่ะเดี๋ยวช่วยกันหาก่อนจ้ะเจอค่อยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องจ๋าเก็บหอยมาเรื่อยๆไม่เห็น ปลาน้อย น้ำลงปะ มันตายไปเลย แต่บอกเคสติ๊กสิเก็บไปให้กบจ้ะดูดิ เต็มเลย นี่สิ เก็บเอาเก็บเอา น้ำแห้งปะเพิ่น
น้ำแห้งปะ
เอาใส่เป็นคู่ในถังฮะโอ้
เดี๋ยวหอยก็มากินได้แต่ว่าเอ้ยนก
โอ้แมนถึงว่านกคือหลาย
เดี๋ยวนก นกก็มากิน
ปลานี่เข้า
อันน้อย
ปลาน้อยนี่
เห็นไหม
เด็ดเดียวได้ได้ล่ะ
ทอดเนอะ
เอาไปตากแดด มันทางบ่พอที่ได้ตาก เอาไปเกลือกบเนาะ
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นกำ นี่ เต็มเลย
เป็นทะเลลงปะเพื่อน
เนาะ เต็มเลย
ชึบ
ข้างหลังโอเคเป็นไง
เราเลยสติ๊ก เต็มไปหมดเลยทางนี้
เป็นประโยชน์ต่อไปคือเอาไปเกลือกบ ปลาอย่างพี่น้อง เห็นจักแน่ จ้ะ นี่ดิ ปลาทะเลหั่นแหละ เอ๊ะตัวนี้ยัง ตัวแต๊บๆอยู่นี่ กบเราก็จะได้โปรตีน ไปหาหอยกันต่อจ้า สติ๊กเจอจักแม่นบ่แม่นบ่คิดแม่นบ่คะ
นี่
อ่ะแต่ก็ หอยชิงน้ำแม่นอีหลี ย่างลบไปลบมาบางเทื่อกะบ่เห็นบัดมาอีกทีบัดเห็นนี่ดิแม่นบ่บ่เห็น นี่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  โอ้ยดูเปลือกมัน
เปลือก
<laughs> เห็นแต่ข้างหลัง
นะ
จ้องจ้อง เมื่อวานนี้เกือบเจ็บหลัง <laughs> ก็ก้มเงยเงยหาหอยนี่แหละ นี่ไงหอยอันนี้หอยชิ่งนี่บอกสิ หน่อยน้อยนี่นี่จ้ะ นี่แหละ
นี่เอามาอ้าปากอยู่
โอ้ยนี่ไง น้องเห็นปะ อ้าปากใส่อีกแล้ว หอยคาง หอยขน อันนี้ ย่างเลยเด้ทางนี้ ย่างอีกก็เจออีก
เพื่อเพิ่น เพื่อเพิ่นจะอ้าปากไง
บางตัว บางตัวก็ยังบุบพุดขึ้นมาจากทรายจากดินเนาะ หาหา สติ๊กเจอจ้ะนี่หน่วยนี่ เจ หน่วยใหญ่อยู่ แล้วก่อนหน้าก็เก็บอันนี้มานำ หอยหอยชิ่ง หอยแครงติดหิน ไอ้น้องบางคนเพิ่นก็ว่าหอยชิ่ง ลองสังเกตดีๆจะเพิ่นสนวนบ่ใหญ่ เกาะอยู่ตาม เปลือกหอยนี่ ต้องสังเกตอีหลี ค่อยๆไปจ้ะ ฉันเลยสิบ่เห็นเพิ่น ที่เจอแมงดาทะเลน้อย ตัวนี้น้อย ใหญ่กูเหรียญสิบจักหน่อยนี่แหละจ้ะนี่ดิ เธอจะไปไหนหรอ แต่ก็เจอหอย นี่ แซ่บๆจะหอยนี่ อยู่แพ็คคู่ อยู่แพ็คคู่เลย คนพื้นที่เพิ่นหาหอยนี่แหละจ้ะส่วนมาก มันแซ่บมันหวาน หวานกรอบ อะ ใส่คุใส่ถังแน่ นกหากินลูกปลาค่ะเลยเนาะ เต็มเลยจ้ะปู ปลานกเป็นร้อยๆ ขาวเต็มไปเบิด สติ๊กเจอจากเบาเคน ทั้งหอยแครงหอยขน
อืม
นี่ดิสองสามหน่วยเลย อีกหน่วยนึงนี่ มึงจากร่องรอยเด็กๆน่าจะมาแถวนี้แหละแต่ยันเนมบ่เห็น ต้องสังเกตดีๆหลีได้เนาะ
อืม
เจอปะ ฮะดิเป็นหรือตายหอยนะเห็นแต่เปลือก
เปลือก
เปลือกเนาะ
เปลือก
มันจะอยู่ปนเปลือกหอยเนี่ยจ้ะ นี่ไง โอ้ยตาดีขนาดกระติก นี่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 บอกเคนเห็นบอกขี้ต้มโอบอยู่นี่จ้า เห็นเดะมันใหญ่ปะ
นี่
เห็นเดะ เด็กๆบ่เห็น มันจะได้หน่อยได้หลายเนาะสำเร็จเนาะเด็กๆนะ <laughs> นี่เด็กเราติ๊กเจออีกเลย สองบอกเคนนี่ไง ทั้งหอยคางแล้วก็หอยชิ่ง หอยคางน้ำเด้อ เห็นเด็ก หอยชิ่งน้ำนี่เด็ก หลายหน่วยได้มุมนี้ เบิ่งไปนำกันพี่น้องเบิ่งซอยสติ๊กเนี่ย พี่น้องเห็นก็บอกเนี่ยเด้อนาทีเท่านี้หน่วยหั่นตรงนั้นตรงนี้ เอา มาสำรวจวัดสายตากันดูพี่น้อง ไปชิแนมเห็นก่อนกัน มันก็ไม่ได้ถึงก็แบบว่า หลายเป็นแผ่นเนาะบอกเคนเนาะ
อืม
มีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าอยากมาเก็บนำถ้ามาแบบมาม้วนหันได้อยู่จ้ะแต่ ถ้าได้หลายหันสิบ่ได้หลายอาจจะได้แค่ พออยู่พอกินนะบอกเคนเนาะ
แม่
แต่ว่ามาคือแต่ก่อนมันมีหอยกระพงเอาเป็นกระสอบก็ได้แต่คู่มือนี่มันบ่มีหอยกระพงจ้ะ ถ้ามาหาหอยคางนี่หามันสิได้ ได้อยู่แต่ได้บ่หลายได้แค่พอกินจ้ะถ้ามาไกลสติ๊กยันพี่น้องบ่คุ้มบ่คุ้มค่ามาเด็ก กันเรื่อยๆจ้ะ สติ๊กก็เลยว่าคุยก็บอกเคนว่า พี่น้องสิมาเก็บหอยน้ำนี่สิคุ้มอยู่บ่ ถ้ามาไกลนี่ แต่พี่น้องว่าอยากม้วนได้บ่ได้ก็อยากหันมาได้จ้ะแบบนั้นน่ะ อ่ะเดี๋ยวสติ๊ก เจอหน่วยใหญ่ๆสติ๊กจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีเนาะจ้า ของแท้ ไต่เลย หอย มือนี้ยังบ่เจอหอยแครงบิดเลยเนาะ แต่หอยแครงบิดจะมีแถวนี้จ้ะ มามาลุ้นกันมาเดินล็อกแถวนี้ละ นี่เดบอกเคน คืออะไรบอกเคนมาง่ายมึงดูนี่ หอยบ่ ปู
ปู
นี่หอย ปูดูหอย
หอย
หอย มาเด็กๆเรามาเดินแถวเรียงหน้ากระดาน ตรงขึ้นไปพูน ใครจะเจอ เจอหอยคางแล้ว เดี๋ยวจะเจอคนแรก มีหมูอยู่บ่ ปกติมันจะมีหมูนะอยู่บ่ต่ำกว่าสองสามหน่วย น้องกระดาเจอไหม เจอแล้วเจอแล้ว เจอบ่ เดินมาเรื่อยๆเราก็เจออีก เมื่อคืนนี้ มันบ่ค่อยมาบ่มื้อนี้คือบ่หลายคือเมื่อวาน มีอีกไหม
ไม่สิ
มาเบิ่งปลาดาวมาแล้ว ยังอยู่พี่น้องยังบ่ไปใส่ปลาดาวตัวเมื่อวานนี่ นี่ไง พ่อมาเบิ่งดูนี่มันสรุปมันเป็นหรือมันตายนี่ มันคือบนไปใส่นี่น้ำลงกับบ่ลงน้ำน้ำนี่ ปลาดาวอันเดี๋ยวจับเบิ่งดู
แข็งแล้วป่ะจ๊ะ
แข็งแล้วบ่
แข็ง
ตายแล้วมั้ง
อืม
กระดุกกระดิกแน่
แข็งแล้วโยม
โอ้ยมันตายแล้ว
ยังบ่ตายที
ใส่
ยังปิงอยู่
นี่ไง เฮ็ดมันเอามันของไว้ที่เดิมเฉยเลย ปลาดาว ตัวเดิมเมื่อวานนี่แหละ ตัวเดิมที่เดิม คือบุหนีจะเครือสะ
อืมหน้ามันพูดขึ้นมา
บางทีมัน สีสวยสวยเลย ตัวนี้สี บอกสู่ชาติปันใด นี่เด้หอยหวานนี่เด้เป็นหรือตายนี่ น่าจะตาย <laughs> เมื่อนี้ยังบ่เจอหอยแครงบิดเลย หรือว่ามันบ่มาใหม่ เก็บเมื่อวานนี่เบิดแล้ว มันต้องมาใหม่นะแต่ละมือโอ้ยนี่ไงหอยหอยคางบ่เคียน นี่หน่วยบักใหญ่เลย นี่จ้ะ นั่นเด้ บ่หลายสู่เมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้หลายหลายเก็บเอาเก็บเอาเลยเมื่อวานนี้ ฮันเด้ไหมยังนี่ สาวติ๊กเจอหอยแครงบิดตัวแรกแล้ว น่าจะใช่เนาะนี่มันอยู่แบบนี้เด้อเด็กๆหอยแครงบิด ดึงขึ้นมาดู
มันออกมาครึ่งนึงละ
ดี
ตัวแรกของวัน
นี่แหละหอยแครงบิด เมื่อวานได้เป็นสิบกว่าตัวผูก มือนี่เพิ่งเจอตัวเลข มันจะอยู่แถวนี้บอกเบิ่งดีๆเด้อ นี่เด้เปลือกบอกโอ้เปลือก มันจะปักอยู่แบบนั้นแหละครึ่งขึ้นมาสักครึ่งนึงแบบนะ หาหาหา นี่พี่น้อง เดี๋ยวน้องอิวจะพึ่ง มันไต่จ้ะสติ๊กเนมมานี่หอยมันไปนี่ดิ ติงกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
ห้างห้างมันก็เป็นหมึกหมึก
เก็บเลย
อืม
โอ้หน่วยบักใหญ่
อันนั้นไม่มีอีกหรือเปล่าเหมือนอ้าปากพอวออยู่ใช่ไหม
แม่น หอยอะไร
อ๋อ
โอ้แม่นเปลือกหอย
นั่นไง
นี่เดี๋ยวน้องอดาแม่นบ่นี่ ไม่ใช่
นี่อะไรหอยแครงเป็นน้อย
โอ้ยยังน้อยแห้งปล่อยมันลูก ให้มันใหญ่
เบบี้ซัก
โอเคเจอหอยยัง
นี่ไง เปลือก
เปลือก <laughs> ไปเดินหากันต่อโอ้หอยแครงโอ้หอยคาง เริ่มไต่เลย นี่เด้ กระดุดกระดุดอยู่นี่คืออะไรลูกบอลทะเลแน่เลย นี่โผล่มาหน่อยเดียวนี่
ไม่จริง
<laughs> พ่อแม่ลูกบอลทะเล
ไปเลยอืม
มันกินได้แต่เราบ่จักวิธีทำกินซื่อ
นี่เขาเก็บไปตั้งเยอะ อุ้ยอะไรเนี่ย
ลูกบอลทะเลเลยลูก ไปเดินหน้า เดินหน้ากระดาน ขึ้นขึ้นลงลง ฮะ โอเคเจอหอยแครงบิดบ่ สิใดให้น้องอันดาเบิ่งหน่อยดู เก็บดูน้องอันดา อันดีอันเด้
นี่
หอยแครงบิดแล้วค่ะอันดี ได้สองตัวแล้วตัวใหญ่
บิว นี่ไง
ใช่
ตายยังตายแล้ว
โอ้ยเจอเปลือก ดีใจบางแหงนี่ไงวะ
แข้งพิษทางพี่ นี่ดิ
เด็กๆมาทางนี้พอเจอหอยแครงบิดสองตัวติดเลย
นี่ดิ
ดิ
ขาวๆแบบนี้
ขาวพระเว่ใส่เลย
นี่ดิ แต่อีกตัวนึงขาวๆเมื่อกี้นี่
ไป
นี่นี่ อืม แข้งพิษ มันสังเกตง่ายตรงมันมีสีขาว
เนาะ โผล่ขึ้นมาน้อยนึง
โผล่ขึ้นมาหน่อยนึง มันเดี๋ยวหาเบิ่ง
หาเบิ่งหาเบิ่งซะเลย มันจะเนมเห็นแต่ไกลแล้วเด้อ
นี่
เจอแล้วเรียกเด้อ โอ้เจอหอย คาง ตายแล้ว อ้าปากจะวอ ถ้าติ๊กเจอหอยแครงดักหน้านี่ดิตัวบักใหญ่เลย
อืม นั่นน่ะ
ใหญ่อีหลี
ก็ปั้นเลย
ได้หลายเลยเด้อ หาเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆ แต่เวลาจำกัดจ้ะจังหน่อยน้องอันดาต้องกลับไป
โรงเรียน
เรียน สอบมือนี่สอบ
กับน้ำเพิ่นขึ้นน้ำแหละสติ๊ก
นี่ไงบอกคิด นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิกก่อน
นี่ นี่ดินี่ดิ
นี่จ้ะนี่นี่นี่พี่น้อง เห็นแบบชัดมากนี่ดิ โอ้น้ำไหลมาเลยเอ้าเก็บเลย น้ำขุ่นๆไหลมาบัง
อืม
นี่ ดิ โอ้แถวนี้หลาย เด็กๆเบิ่งดีๆเด้อแถวนี้มันชอบอยู่ในขี้เลนเนาะ
อืม
เอาแม่ย่างกายบอกว่า เด็ก
นี่ไปนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตีลงมานี่นะ
เนาะไป บอกเคนว่าบอกเคนเจอหอยแครง
นู่นสติ๊กตัวเป็นไง
เสียดายโอ้ ตัวใหญ่จริงๆเสียดายหอยแครงบิด
แดงยึดพร้อม ไม่ได้อยู่คู่กัน
เอ้า ได้ด้วยเหรอ พี่น้องจ๊ะ
ที่ตะไคร่จับเนาะ
อยู่หนูกันเลยนี่ดิ
น้ำใสๆ
นี่
สังเกตง่าย
มองเห็นชัดมากเลย
อืม
หอยแครงบิดเป็นหรือตายว้าย
ว้าย เห็นพ่อสีคือเพิ่นคือภูเขาเนาะ
แฮ อุตส่าห์ดีใจ ไป เดินต่อนี่เดี๋ยวบอกเคนตะปุ่มตะปุ่มนี่แม่นบ่นี่ ดูลูกบอลทะเลจกจกบึงดู โอ้ลูกบอลทะเลดิ
ลูกบอลทะเลนี่ดิ ดึงดึง
<laughs> มันเป็นน้ำ ถ้าถึงฤดูกับชาวบ้านเพื่อกสิเก็บขายเนาะ
แม่นช่วงของรับซื้อเนาะ
อุ้ยจะเหยียบถึงอย่างน้ำพ่นนะปุ๊ด <laughs>
โอ้โหอาบแล้ว
นกเต็มเลย มองเห็นแต่ไกลเลยจ้าดิ กี่ดีอยู่
ตั้งอยู่แบบนี้เลย ตัวใหญ่
<laughs>
ตัวใหญ่
เกเดปักเกเดอยู่
ได้ได้อยู่
ทั้งได้กินทั้งได้ม่วน กิจกรรมครอบครัวพี่น้อง เราจะได้มีเรื่องเล่า สู่ลูกสู่หลานฟัง มีบ่ทางนี้ ใกล้จะได้ถึงเวลากลับแล้วจ้ะไป พากันเริ่มเดินขึ้นมาแล้วไปติ๊กเจอหอยแครงบิด <laughs> เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
เหมือนแล้วติดมาจากไหนก็บ่รู้
ขี้ต้มค่ะ นี่ไม่เจอหอยแครงบิดนี่ลูก นี่จ้ะโผล่ขึ้นมาหน่อยเดียวค่ะ นั่นแหละ ฮึบ โอ้ได้หอยขวานน้ำติ
ใช่
นี่พี่น้องหน้าตาหอยขวานเด้อนี่เด้อ เอามาเบิ่งดูนี่ หอยขวาน ไป สองพ่อลูกมาเริ่มหานี่แหละก็ทยอย
ครับ
กลับแล้ว ใกล้จะถึงเวลาอันสมควรแล้วจ้า เจออีกตัวแล้ว อืมอาปากยงป้องอยู่หอยแครงบิด
หยบ
งาน
นี่
<laughs> คิดถึงเด็กๆที่บ้านแล้วป่านนี้หิวข้าวแล้วบ่
แล้วถิ่มว่าให้อยู่ในห้อง
นี่ไงน้องอดาแม่นบ่นี่ โอ้บ่แม่นเห็นขาวๆเลยนึกว่าหอยแครงบิด มาแผนกจับปู เจอปู น้องอดาเจออะไรลูก หอยขวานบ่ นี่ไง ปูกับหอยเชลล์ อยู่ด้วยกัน
อ่าตัว
ปู ปูอะไรปูหินเมื่อกี้น้องอิ๋วเจอปูอย่างระวังเด้อ
ปุ้ย ปุ้ย
โอ้ระวังระวังก้าม กูน้อยหนีบมือเด้
อืมหนึ่งสอง
มันอยู่กับหอยแครงบิดบ่นี่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอ้ย โอ้ยได้บ่ว่าได้ก็ปล่อยมันมันน้อยแฮง เอาแต่หอยเชลล์
อยู่กับหอยเว่น อันนี้เขาเรียกหอยเว่น
หอยแว่นบ่
กินบุบิ
ปล่อยมันเฉลยปูบ่เคน
ไม่เอาแล้ว
หันแม่นบ่หอยขวานนะปักอยู่ฮะ หรือบ่แม่น
ไม่ไม้จ้ะ
บ่ โอเคเห็นอยู่ใส่เมื่อกี้นี่ ไป โอเคเห็นหอยขวานปักอยู่ไกลๆพุ่น เดี๋ยวไกลๆยังถ่ายพี่น้องเบิ่งด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ปักอยู่แบบนี้เด้อลักษณะของหอยขวาน
หวาน
นี่มันจะอยู่แบบนี้ สวยขนาดเลย ปักอยู่ตะเอตะไกลเลยตะงานตะไกลเลย เอาโอเคมาเก็บ โอ้พุ่งน้ำแล้วอุ้ย
อ้ายนี่
นี่
ตัวใหญ่
เนื้อหวานหวานเลยจ้ะนี่ แล้วก็หอยนี่นะ หอยหื่น เจอเรื่อยๆเนาะ
เม่นจ้ะ ไป นี่ครับ ได้เวลากลับบ้านแล
สิได้พี่น้องเบิ่งดูผลงานแข่งกันเบิ่งดูไผสิได้หน่อยได้หลาย
้ว <laughs>
เอ้า
อืม ได้พอ พออยากพอกินอยู
หาสันใดกินสำคัญเด้อหมู่
่ <laughs>
เข้ากันก็ต้องกินอะไรอยู่
อืม
สองพี่น้องได้อยู่ดอกโลนึง
หายตั้ง
ตัว
ก็มี
โลนึงทำได้ตั้งครกนึง
ใหญ่
สารพัดหอย
แม่นครับ
อย่างละนิดละหน่อย ได้กินหลากหลาย
พันหยะในก่อน
มาแป๊บเดียวก็ได้อยากได้กินแล้วครับ อันนี้ก็สิพากันกลับบ้านแล้วเนาะ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เอา ถือ ถือพายเซ นักแหงหลายโพด
เลือกตา